งวดเมื่อกี้ผิดพลาด เนาะ
ครับอาจารย์
งวดงวดเมื่อกี้มันผิดพลาดแล้วก็ต้องขอโทษขออภัย
อืม
อ่าสำหรับลูกศิษย์ลูกหา ที่ติดตาม อาจารย์ก็เสียใจเหมือนกัน อ่าเสียใจมาก
เดี๋ยวเอาใหม่
เอาใหม่ไม่หลุดแต่อาจารย์จะบอกว่ารัฐบาลไทยงวดนี้นะ รัฐบาลไทยงวดนี้เลขสี่ จับตามองเลขสี่ไว้ให้ดีๆ
ครับ
ใครที่เห็นแล้วกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันนี้ก็มีหลายๆอย่างที่จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลข <coughs> ก็ อาจารย์ก็จะมาเล่าในเรื่องของ นิมิตความฝัน ก็จะมาพูดถึงเรื่องของนิมิตความฝัน อาจารย์ก็เมื่อช่วงวันพระอาจารย์ฝันว่า อาจารย์ฝันว่ามีคนเอาปลามาให้ที่บ้าน เป็นพวกปลาเข็งปลาช่อนเอามาเต็มเลย เต็มกระมังเลยเขาบอกว่าเป็นปลาค่อน ปลาขอนไม่น่า เขาบอกว่าให้อาจารย์เอาไปทำกินอาจารย์ก็บอกว่าเสียไปเห็นอย่างกินเนาะหลายปานนี้อาจารย์ว่ามีแต่เสียไปปล่อยแล้วอาจารย์ว่าสิเนาะ ก็เป็นนิมิตฝันอันดีงาม ในงวดนี้ แล้วก็ในเรื่องของตัวเลข ในเรื่องของตัวเลขอาจารย์ก็จะบอกลูกศิษย์ลูกหาว่า งวดที่จะถึงนี้ อาจารย์ก็ยังมั่นใจว่า
บอก
หวยของอาจารย์นั้น
บอก อืม
จะมีสี่
โอเคโอเค
มา อันนี้ก็ไม่รู้นะเป็นแค่
ประมาณวันที่หนึ่ง อ๋อ
แนวทางเฉยๆเล่าสู่กันฟังเพราะว่าอาจารย์ตั้งใจจะปล่อยให้ลูกศิษย์ใน อ่า ตั้งใจจะปล่อยให้ลูกศิษย์วันที่สาม สามสิบเนาะฮะคุณสุรินทร์
ครับผม
เอาวันที่เท่าไหร่ดี
ที่สามสิบอาจารย์
เอาวันที่สามสิบเนาะ
ครับ
เอาวันที่สามสิบ
สามสิบพร้อมกันทั่วประเทศเลย
เม็ดเดียวเลยเนาะ
ครับ
เม็ดเดียวแขนแขน
แข็งแข็ง
วันที่สามสิบอาจารย์จะปล่อยให้เม็ดเดียวเลย แล้วก็อาจารย์ก็ฝันดีมาตลอด ฝันว่ามีคนเอาปลามาให้แล้วก็อาจารย์ก็ได้นิมิตดีแล้วก็กรรมฐานในช่วงนี้ ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาออกไปไหน อาจารย์ก็ได้นั่งกรรมฐาน แล้วก็วันนี้อาจจะมาดูไม่เรียบร้อยเพราะว่า มาหอดกับอาจารย์นอนเว้นอยู่ <laughs> เนาะ นอนเว้นก็ยังบ่ทันได้อ่านเตรียมพร้อมก็เลยว่า
ไม่ได้ซืน
ยังบ่ทันได้ซืน
เออ
คนไม่สบายก็ป่วยก็เลยนอนพักผ่อนจักหน่อย
ครับ
ก็นอนพักอยู่เฮือนแล้วบ่ได้ไปไส
อืม
ก็ อาจารย์ก็จะบอกลูกศิษย์ลูกหาว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่ที่อาจารย์ได้ ได้เห็นมาหลายคนเจออาจารย์ที่ไหนก็ได้ถามหวยอาจารย์อาจารย์ก็ตอบไปว่าหวยอาจารย์ให้แน่นอน
อืม
แล้วก็งวดนี้อาจารย์มั่นใจยังเหมือนเดิม งวดเมื่อกี้ผิดพลาด เนาะ
ครับอาจารย์
งวดงวดเมื่อกี้มันผิดพลาดแล้วก็ต้องขอโทษขออภัย
อืม
อ่าสำหรับลูกศิษย์ลูกหา ที่ติดตาม อาจารย์ก็เสียใจเหมือนกัน อ่าเสียใจมาก
เดี๋ยวเอาใหม่
เอาใหม่ เพราะว่า
ครับ
เพราะว่าหวยก็มีเข้าไม่หลุดแต่อาจารย์จะบอกว่ารัฐบาลไทยงวดนี้นะ รัฐบาลไทยงวดนี้เลขสี่ จับตามองเลขสี่ไว้ให้ดีๆ
ครับ
ใครที่เห็นแล้วกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วย
ครับ
เพราะว่าทำไม ถึงบอกว่าอาจารย์แซมทำไมปล่อยช้าจัง ทำไมอาจารย์แซมถึงไม่ปล่อยเลยทำไมถึงปล่อยช้าทำไมถึงปล่อยอาจารย์จะบอกเหตุผลของอาจารย์ว่าหนึ่ง
ครับ
การที่อาจารย์ปล่อยช้านั้น การที่อาจารย์ปล่อยช้าคือ แต่ละงวดนี่ถ้าเราปล่อยช้ามากเท่าไหร่ความแม่นยำจะสูง
อืมครับ
ความแม่นยำจะสูงมาก หวยที่ที่อาจารย์ปล่อยนั้นคือถ้าปล่อยช้าเท่าไหร่ความแม่นยำจะสูง สองเพื่อเป็นการไม่ให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นำเลขของอาจารย์
อืม
ไปแอบอ้าง หากิน
อืม
เพื่อไม่เป็นการเอาตัวเลขของอาจารย์ไปแอบอ้างหากิน
ครับ
แล้วก็สาม คือการวางโค้งสุดท้ายของอาจารย์คือวางมันจะมีผลดีว่าคือใครเห็นปึ้งเดียวก็คือทันก็ทัน
อืม
คือวางปุ๊บก่อนหวยออกเลยอย่างนี้
ครับ
วันหนึ่ง
ครับ
คือวางวางปุ๊บเม็ดเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม ถ้าปล่อยเร็วไปปุ๊บ หาซื้อไม่ได้หรอกเหมือนงวดเมื่อกี้นี่
ครับ
หาซื้อไม่ได้เนาะ
ครับ
หาซื้อไม่ได้อีกอย่างคือ
แล้วก็เจ้ามือเอาไปอั้นหมดเจ้าเอาไปอั้นหมด
ใช่ใช่ มันก็มีผลดีหลายๆอย่างที่อาจารย์นั้นจะได้ปล่อยใกล้ๆวัน
ครับ ครับ
และอาจารย์จะบอกเลยว่าที่อาจารย์ทำอย่างนี้อาจารย์มีเหตุผลของอาจารย์
อืม
ซึ่งการกรรมฐานของอาจารย์นั้นอาจารย์ทำเพื่อให้ลูกศิษย์นั้นทุกๆคน ว่าได้เลขจากอาจารย์แล้วจะเอาไปปลดหนี้เพราะเลขที่ได้จากการนั่งกรรมฐานถือว่าเป็นตัวเลขที่แม่นยำแต่อาจารย์ก็จะไม่บอกลูกศิษย์ว่าบางคนถามว่าได้เลขมาจากไหนทำไมแม่นจังให้เม็ดเดียวล่างกับออกล่างอะไรประมาณนี้อาจารย์ก็จะไม่ค่อยพูดถ้าเราบอกว่าเป็นเลขกรรมฐานบางคนเขาไม่เชื่อ
ครับ อืม ครับ
เขาก็จะหาว่าเรา
อืม
อ่า
อวดอุตริ
อวดอุตริ
ครับอาจารย์
อ่า
อืม
ของแบบนี้ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
อืมของแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ ครับ
มันก็เป็นความเชื่อใครความเชื่อมัน
ครับ
คนเรามีความเชื่อที่แตกต่าง
อืมครับ
คนเรามีความเชื่อที่แตกต่าง ความเชื่อของใครนั้นจะนำพาเรา แต่ว่าเชื่อในสิ่งที่มัน เราคิดว่าเชื่อสิ่งนี้แล้วมันโอเคมันดี
ครับ
เราก็เชื่อในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วกัน
อืม
เชื่อแล้วก็ทำคือเชื่อในสิ่งที่ตัวเองชอบไม่เป็นทุกข์
อืม
ทุกคนมีความเชื่อหมด อาจารย์เชื่อว่าหลายคนที่มีความเชื่อ ทุกคนย่อมมีความเชื่อ
ครับ
เพราะความเชื่อนั้นปลูกฝังมาตั้งแต่เกิด
ครับ
อ่านั่นแหละคือการที่เรามีความเชื่อแล้วก็ อาจารย์ถึงบอกว่าเชื่อได้ แต่อย่าเชื่อจนเกินไป
อืม ครับ
ทุกอย่างมันมีเหตุและผล มีเหตุและปัจจัยของมัน เพราะเราก็ไม่รู้ เพราะความเชื่อเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น
ครับ
การที่เราเชื่อปุ๊บนั่นแหละคือให้เราเชื่อแต่เราต้องมีเหตุผลในการเชื่อ
ครับ
อ่า เพราะว่าความเชื่อนี้เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เนาะเราไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงอะไรเป็นแบบไหน
ครับ อืม
อ่า ทุกวันนี้ การที่เราจะมีความเชื่อได้แต่แต่เราต้องมีสติในการเชื่อ แล้วแต่ถ้าเราคิดว่ามันสบายใจเราก็ อันนี้ไป อาจารย์ถึงบอกว่ารัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์มั่นใจ
ครับ
อาจารย์มั่นใจมาก ตัวเลขอยู่ในหัวอาจารย์หมดแล้ว
อืม
แต่ว่าอาจารย์จะปล่อยพร้อมกันทั่วประเทศ วันที่สามสิบเวลาเก้าโมง ตัวเลขอยู่ในหัวอาจารย์หมดแล้วตอนนี้ เพียงแต่ว่าอาจารย์จะปล่อยไป
อืม
ไหมแค่นั้น
ครับ
แล้วก็บอกไว้เลยว่า งวดนี้ ไม่น่ารอดเนาะ
ครับ
ไม่น่ารอด อาจารย์เนี่ยเป็นอาจารย์ที่บอกหวยที่แม่นยำที่สุดในประเทศไทย
อืม
กล้าพูดได้เลย เพราะว่าตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่ออก YouTube อาจารย์เคยทำให้คนติดหนี้สามสี่ล้านนั้นหมดหนี้ไปได้
ครับ
อันนี้กล้าพูดได้เต็มปาก เพราะทำมาให้เห็นแล้ว เพราะว่าช่วงนั้นเข้าสามตัวตรงเนาะสองงวด
ครับ
ช่วงที่ยังไม่ได้ออก YouTube เข้าสามตัวตรงสองงวด อ่า เข้าสามตัวตรงสองงวด แล้วก็สองตัวปิดท้าย สองตัวปิดท้ายนี่รู้สึกว่าจะสองงวด
อืม
ช่วงนั้น อาจารย์ไม่เปิดเผยตัว แล้วก็มีคน อ่า อ่า แล้วก็ถามว่าอาจารย์นั้นเป็นใคร อาจารย์ก็ไม่เคยบอกเปิดเผยตัว
ครับ
อืม ก็ เลขที่ได้ อาจารย์ก็จะบอกเสมอว่า มันก็จะมีทั้งเข้าแล้วก็จะมีทั้งหลุดแล้วก็ทุกอย่าง นี่แหละถึงอาจารย์ได้พูดว่า
เป็นเพียงแนวทาง
เป็นเพียงแนวทาง
ครับ
อาจารย์ก็จะพูดเสมอว่า นั่นนะ
สนับสนุน
สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น
ครับ
ในโลกใบนี้ไม่มีใครชอบเราตลอดไปหรอกไม่มีใครชอบเราไปทุกคน
ครับ ครับ ครับ
มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด
ครับ
อืมจริงไหม
ครับ
อาจารย์ก็ไม่ได้สนใจ ครูบาอาจารย์
เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะปล่อยตัวหนึ่งก่อนบ่ครับหรือยังไง
ก็วันนี้อาจารย์ก็จะปล่อยให้ตัวหนึ่งก่อน
ครับ
รัฐบาลไทยงวดนี้ เอาเป็นเด่นบนเด่นบนเนาะ
ครับ
เด่นบนสี่หลักสิบ
สี่หลักสิบ
สี่หลักสิบ
อืม
รัฐบาลไทยอาจารย์ปล่อยให้เลยเด่นบนสี่หลักสิบงวดนี้มีสี่
ครับ
มีสี่อยู่หลักสิบเนาะแต่ว่าเลขล่างนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
ครับ หลายๆคนนี่สิบ่บอกว่าสี่อยู่หลักใดหลายคนบอกว่าวิ่งสี่ สิมันวิ่งคำว่าวิ่งสี่มันมันหลายแห่งเลยอาจารย์ นี่อาจารย์ว่าสี่หลักสิบนี่มันมันมันคือว่ามันกระชับแห้งเลย
แมน
อ่า
คือเหมือนงวดห้าเก้าเนาะที่อาจารย์บอกว่าห้าอยู่หลักสิบ
ครับ ครับ
เก้าอยู่หลักหน่วยแล้วก็บอกว่าล่างหาเก้า
ครับ ครับ
เออ
อืม
แล้วก็วังหนึ่งให้ศูนย์
ครับ
วังหนึ่งให้ศูนย์
อืม
ให้ศูนย์หลักสิบ
ครับ
จำได้ปะ
ครับ
งวดเมื่อกี้อาจารย์ให้ศูนย์หลักสิบ
ครับ
สี่ดับทุกหลัก ไม่มีหรอกหวยดับอย่าเพ้อเจ้อ <laughs> หวยดับไม่มีในโลก
อืม
อาจารย์กล้าพูดเลยเพราะว่าหวยดับไม่มีในโลก
อืม
คุณดับถูกนั่นคือดวงของคุณแต่ถ้าคุณดับผิดนั่นก็คือก็บอกว่าสูตรบ่เดิน
เดี๋ยว
แต่เลขที่มันจะออกคือเลขอยู่ในลูกบอล
อืม
เชื่ออาจารย์ไหม
อืม
เลขดับ เลขอะไรไม่มีเลขล็อกก็ไม่มี
อืม
มันมีอย่างเดียวคือเลขที่มันจะออกเนี่ยไอ้อยู่ในลูกกลมๆมันเป็นเพียงแนวทางอาจารย์ถึง
อืม
ถึงจะบอกลูกศิษย์ว่า เลขมันมีแต่เลขจะออกเลขดับไม่มีในโลกเนาะ ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ที่กำลังดูอยู่ อาจารย์ก็ คิดว่าน่าจะรวยแน่นอนในงวดที่จะถึงนี้ ไม่น่าพลาด ใครที่เห็นแล้วให้กดไลค์กดแชร์พิมพ์คำว่ารวย ก็ได้หรือพิมพ์คำว่ารอก็ได้หรือพิมพ์คำว่ารวยส่วนมากอาจารย์ก็อยากให้พิมพ์คำว่ารวย
อืม
สีดีพอดีขึ้นอยู่กับปาก
รอรวยรอรวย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 สาธุสาธุอ่ะ
อืม สีดีจะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับปาก
ครับ
อ่า ใครที่รอก็ขอให้รวย
อืม
อาจารย์ขอแช่งคนที่มากดคำว่ารอ
อืม
คนขอแช่งคนที่กดแชร์
อืม
อาจารย์ขอแช่งเลยนะแช่งขอให้รวย
อืม อืม
ในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้แช่งขอให้ถูกหวยสามตัวขอให้แช่งอ่าแช่งขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับ ครับ
อ่าแช่งให้พวกนี้มันรวยให้มันปลดหนี้
ครับ
อ่าอาจารย์ขอแช่งให้มันรวย
ครับ
อืม